นี่คือเบเบที่โมยากที่สุดของผม และตอนนี้ผมได้โมมันสำเร็จแล้ว เย้ ซึ่งตัวนี้ก็คือ Burn Phoenix นะครับผม ซึ่ง Burn Phoenix เนี่ย เป็น เบเบจาก random ทองที่ผมเปิดได้ในตอนนั้นนะ ซึ่งล็อกมันห่วยมาก มันใช้เหล็กของ เหล็กวายของยูนิคอร์นในภาคแรกแล้วก็ เป็น driver ของแล็กโลคลาสแล็กล็อก ซึ่งบอกเลยว่า ห่วยมาก ล็อกห่วยสุดๆ และ driver ก็แบบ รับไม่ได้อะเดี๋ยวช่วยดู เนี่ยมันไม่สมดุลเลยอ่ะ เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมมันส่ายมากเลยอะแล้วมันก็จะแบบหยุดหมุน เนี่ย แล้วมันหยุดหมุนเร็วมากเลย driver เนี่ย ถ้า driver นี้มันอยู่ผิดตัวก็ มันแบบกระจอกเลยอ่ะอันนี้มันไปอยู่ผิดตัวไง ซึ่ง ผมหา combo มาโมได้แล้ว ใครมีก็เอาไปทำตามก็ได้นะครับผม combo นั้นก็คือ layer Burn Phoenix แน่นอนต้องเป็น layer ของ Burn Phoenix อยู่แล้วเขาจะโม Burn Phoenix เลข0 Flame P Flame P นี่เป็นของไกด์ฟับเนี่ยแต่มันผมได้มาจากบิสคูคแคนตัวนี้นั่นเอง driver เป็น Unite นะผม Unite ของสปริแกนแต่ว่าอันเนี้ยผมจะเอา Unite อีกสีมานะเป็น Unite แบบของมือสอง ใส่ออกมาก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม นี่ สีที่จริงถ้าให้ดีมันต้องเป็นสีส้มแต่ว่าแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะผม นี่ รู้สึกว่าหมุนสมดุลขึ้นเยอะนะ เห็นไหมมันหมุนสมดุลขึ้นเยอะเลย เอาจริงจะเป็นไอ้ Lightning L Drago กับ Storm Pegasus อะ กับ Storm Pegasus ไม่จำเป็นต้องโมอะไรมากก็ได้เนาะเพราะว่า มันเก่งสองตัวนี้มันก็เก่งอยู่แล้ว อีเวนต์ตัวนี้ที่มัน reproduct ได้ห่วยมากเลย ผมก็เลยเนี่ยเอามาปรับเปลี่ยน combo นะผม เห็นไหมเก่งขึ้นเยอะลองกับเพกาซัสบ้าง อ้าวรอบนี้ฟินิกซ์แพ้ แต่ยังไงเพกาซัสคอมโบนี้ก็โกงอยู่ดีนะครับผม แต่ถือว่าตัวนี้ก็เป็นรองนะ แบบถ้าชูหลบได้เนี่ย เก่งเลยนะผมสำหรับตัวนี้ ใครชอบก็เอาไปสามารถเอาไปทำตามกันได้นะครับผม คอมโบปานนี้เลย